นี่ครับ ระบบ โอ้ย อ่ะ เสียงของเสียงครับ นี่ระบบจิ้มจุ่มครับ จิ้มจุ่มกะมา นี่
หนังกรึบว่ะ เดี๋ยวมันจะสุกนะ มันจะสุก
เป็นไงครับ ระบบจิ้มจุ่ม
ครับ
แต่มันยังไม่เดือดแรง
เออ
นี่ครับ
ปรับใจมันเนาะ
ปรับแล้ว
มันมี
ต้องปิดฝา
ปลาบึก
เดี๋ยวไปล้างฝาแป๊บนึง ใจเย็น ใจเย็น
แล้วก็ปลาอิหยังก็
ปลาอีฮือ
ปลาอีสบบ่
ปลาอีสบครับ
น้ำจิ้มจากเบียร์ซีฟู้ด นี่ครับ นี่ มับเข้าไป ไปนะครับ
ฮ้อน
<laughs> เอาสั่งหลอน สั่งหลอน มับเข้าไป
หลอนคือบ่พี่น้อง
หลอนเลย ซิมเขาคำเดียว จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
กดซับสไครบ์ด้วยครับ
กดซับสไครบ์นำครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
โบกมือบึ้ม
บายบาย เดี๋ยว เดี๋ยว
ตอนนี้อ้ายมาขอนแก่น
สับข่า
คิดฮอดแต่หน้าแฟน
นี่บอกปอเพิ่มสองรอบเลย
จุ่มจิ้มครับ
กินแล้ว
ยังไงวะเนี่ย
ว่าเออ